Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วาดรูปกัน ก็เราจะวาดเป็น โอ ซี เราไม่รู้ว่าเราเรียก โอ ซี หรือเปล่านะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ก็อย่างแรกก็คุณก็วาดวงกลมไป ทั้ง และต่อมาก็จะวาดคอบาไหล่ ขอปรับแป๊บ ไม่เท่ากันอ่ะคอไหล่ไป โอ้ย อ่ะลบลบข้างหน้าไปอีกเนาะ อ่ะงง ขอบหนึ่งอ่า ได้แล้วได้แล้ว มาปรับปรับให้มันสมมาตร แล้วต่อมาเออได้แล้ว ก็ลบแปรงสมมาตรออกไปเลย อ่าพอได้อย่างนี้แล้วก็ มาเริ่มวาดกันเลยดีกว่า นี่หารูปภาพแป๊บแป๊บนึงนะไปกระดาษรูปภาพมาแบบ อ่า ได้มาแล้ว อันนี้เราก็จะ ล่างล่างไว้ก่อนล่างไว้ก่อนนะ แล้วขออภัยค่ะ และตอนนี้
เออไม่ขายไม่เป็นไร
เราก็กำลังล่างผมอยู่เดี๋ยวค่อยตัดเส้น
กินกับวุ้นเส้นก็ได้ เดี๋ยวเข้ามาก็กิน ว่าเป็นหยังกับก็ขอเวลาเนาะกินอันนั้นละ
เดี๋ยวค่อยตัด เส้น เดี๋ยวค่อยตัดเส้นนะ แป๊บนึง ขออภัย เสียงเมื่อกี้อาจจะดังไป นะ ต่อมา เราก็ จะทำการตัดเส้นเลยอ่ะ ตัดเส้นผม อันนี้ก็คือทุกคนสามารถวาดตามได้นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่อย่าวาดตามเลย เดี๋ยวเขา เดี๋ยวก๊อปเดี๋ยวคุณก๊อปผม ไม่วาดตามมา อ่ะมาต่อ ลบเลย ลบเส้นที่ล่างไว้นะคะแล้วต่อมา แล้วก็มาเลเยอร์ที่หนึ่งลบพอตรงนี้ก่อนที่มันโดนผมปิดไป อ่ะอันนี้วาดเขา อ่า วาดเขาเสร็จแล้ว อ่ะทำให้มันมีชั้นเชิงนิดนึง โอเคแล้วได้แล้ว อ่า ได้แล้ว มาตัดเส้นกันดีกว่า จริงๆเขามันเขายาวแหละ <laughs> แต่ว่าเราปรับให้มันเป็นเขาสั้น แล้วก็ขาวเหลือข้างเดียว อ่ะอันนี้เราจะวาดเสื้ออุ้ย เสียงฟ้าร้อง อ่า แล้วต่อมาเราจะวาด เอ่ม อ่า แล้วต่อมา อ่า เราก็จะวาดเป็นคลองนะคะ อืมอืม เมื่อกี้มันโหลด อืมรอไป อืมต่อกันนะคะตอนนี้เราก็จะวาดเป็นของอ่า ไหนดูสิอ่าเอาใหม่เอาใหม่ อ่าเอาใหม่เออได้แหละ ต้องวาดให้มันแบบมีชั้นมีเชิงหน่อย <laughs> จะได้ดู อันนี้ไม่ต้องวาดดีกว่า อ่า และต่อมาเราก็จะ ทำการ ลบ layer ที่สองไปเลยลบไป ต่อมานะคะ เราก็จะวาดเป็นตา อืมวาดตาไป นี่ วาดตาไปเลย แล้วก็เราจะวาดคิ้วด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวคิ้วหาย แล้วก็คัดลอก layer เลย อ่ะ เรียบร้อยได้แล้ว ต่อมาตัดเส้นกัน อ่า เรามาตัดเส้นกัน และตอนนี้เราตัดเส้นแล้ว ไหนดูสิ อ่ะ โอเคได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ กดผิดนี่เอง <laughs> เอาใหม่ลบเลยคราวนี้ไม่กดผิดละ ลบกัน อ่ะ ลบเสร็จเรียบร้อยลบ layer ที่สามออกเพราะว่า layer ที่สามเราจะไม่ใช้นะคะ และตอนนี้ เราวาดลูกในตาเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะตาดำ แต่ตัวละครที่เราวาดมันไม่ตาดำอ่ะมันมันตาฟ้า <laughs> ต่อมาจมูก
คุยกับใครอ่ะ ถ่ายคลิป
อืม อ่าและตอนนี้ เราจะวาดปากโอ้ยปากน่ากลัว โอเคได้แล้ว
อะไรลูก ซาลาเปาไหน
ได้แล้ว อ่า ลบเส้นเลย ต่อมาเราจะลงสีแล้วนะคะ
อร่อยมาก
ก็ลงไปเลย
กินได้โอ้โหอร่อย
เป็น สีเนื้อ
อร่อยมาก
เอ้ยไม่ใช่สีเนื้อสิสีสีสี
ให้ยายกินเลย
เขาเรียกว่าสีอะไรนะอ๋อลงสีส
เข้าปากเลย
ี สีผมก่อนอ่ะลงสีผมก่อน
ให้ป้าลุงกินด้วยให้ป้าลุงกินด้วย
อ่ะลงสีผม ต่อมาเราเป็นสีแดง
อยู่นี่
เพราะว่าผมสีแดงอ่ะ แบบนี้ไม่สวยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ แบบนี้แหละ อ่ะพี่ปัง ขอสีผมแบบนี้นะ อ่ะทุกคนได้แล้วแหละ แล้วก็จะไล่ระดับสีให้มันแบบ มันความสวยงามอารามตา <laughs> ทำไปเพื่อความสบายใจล้วนๆ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวสีมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวมันจะไม่สวย นะ แล้วก็กดเบลอไปเลย ต้องกดเบลอนะถ้ามันทำรอยเปื้อนมันจะผสมสีอื่น ที่ไม่ใช่สีที่เราต้องการ ก็อันนี้เขาเราจะเป็นสี ฟ้าเทาเทาปะ ดำดำฟ้า ทำให้เหมือนเรา แบบเป็นเขาใน Roblox อะแค่มันสั้นกว่าแค่นั้นเอง นะเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยสีอ่อนไป ขออภัยค่ะ นี่ทุกคน สีมันอ่อนไปเราก็เลยจะเติม อ่อนกว่าเดิม เฮ้ยหมดความหวัง อ่ะต่อมา เรามา ลงสีเนื้อกันดีกว่า โอ้ยเกินเกิน โอเคได้ละ ต่อมาเป็น ลงเงานะคะ จริงๆเราทำไปแล้วตัวหนึ่งแหละ แต่นี้เรามาทำใหม่เลย ทำให้มันใช้ลาย มาลงสีตา สีนี้ไม่เหมาะ เอาสีนี้ดีกว่าเออสวย สวย สวยมาก <laughs> อ่าต่อมาเป็นสีฟ้านีออน อ่าอ่าโอเคเอาสีฟ้านี้แหละ สวยดี ต่อมาให้ คุณกดคำว่าเบอร์นะ โอเค มันก็จะสวยแบบนี้เลย ต่อมาเราจะทำเป็น เอ่มปากกาในตา น้องเป็นปีศาจ เพิ่มความไหววับบวับวับวับตรงปาก อืมแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน อ่าเรียบร้อย และต่อมาเราก็ทำให้แบบว่าแก้มมันดูมันรอส <laughs> แล้วก็ลงเงา เลยนะคะ
พี่บาสกินไอติมไหม
มาค่ะ ไหนลองทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ อะไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาละ ไม่เอาไม่เอา ไม่ปุย ทุกคนจริงๆมันต้องใส่สร้อยคอนะแต่เราลืมว้า